สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณนิ้งกุลสตรีศิริพงษ์ปรีดา อดีตนางเอกชื่อดังในยุค 90 เธอเป็นทั้งนักร้องดังในสังกัด RS สมัยนั้นเธอมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก แล้วก็มีผลงานในวงการมากมายทั้งการแสดงภาพยนตร์ แสดงละคร และร้องเพลงนะครับสำหรับประวัติของคุณนิ้งกุลสตรีศิริพงษ์ปรีดา เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นนิชยาณัฐศิริพงษ์ปรีดา มีชื่อเล่นว่านิ้ง เกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมปี 2516 เรียนจบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นคณะนิเทศศาสตร์การโฆษณา แล้วก็จบปริญญาตรีใบที่ 2 จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของคุณนิ้งกุลสตรี เริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปี 2535 แต่ก็ไม่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ในขณะนั้นเธอใช้ชื่อในการประกวดว่ากรีติเศรษฐกุลสิริ หลังจากการประกวดผ่านไปเธอก็ได้เปิดตัวในฐานะนักแสดงภายใต้สังกัด RS Promotion และก็ได้ใช้ชื่อว่ากุลสตรีศิริพงษ์ปรีดา คุณนิ้งมีผลงานการแสดงครั้งแรกจากการถ่ายโฆษณานมเปรี้ยวโยเกิร์ต ซึ่งก็ไปถ่ายทำที่นาริตะประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นในปี 2536 ก็ได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลง ลองเชิง ลองใจ ในอัลบั้มชุดม้าเหล็กของพี่หนุ่ยอำพลลำพูน ซึ่งคุณนิ้งก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอให้กับนักร้องอยู่หลายคน เช่น คุณอิทธิพรางกูล คุณปานธนพร พี่หนุ่ยอำพลลำพูน พร้อมกันนั้นก็ได้ประเดิมละครเรื่องแรกในปี 2538 ก็คือเรื่องภูตพิศวาสพร้อมกับได้ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้อีกด้วยนะครับ ละครเรื่องภูตพิศวาสเธอรับบทเป็นนางเอก ซึ่งก็ได้แสดงคู่กับคุณทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง ต่อมาทั้งคุณนิ้งและคุณทัศน์ก็ได้ร่วมงานกันอีกหลายครั้งนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแสดงละคร แสดงภาพยนตร์ แสดงมิวสิกวิดีโอร่วมกัน อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่องเกิดอีกทีต้องมีเธอ ละครเรื่องแสงดาวฝั่งทะเล พริกกับเกลือ รักไร้อันดับ จากความใกล้ชิดจึงทำให้ทั้งคู่ได้คบหากันนานถึง 7 ปี ต่อมาทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไป คุณนิ้งมีผลงานการแสดงละครประมาณ 40 กว่าเรื่อง แล้วก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นเองนะครับ คุณนิ้งได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปี 2540 จากภาพยนตร์เรื่องเกิดอีกทีต้องมีเธอ ต่อมาคุณนิ้งก็ได้ผันตัวเองออกจากวงการไป แล้วก็ไปเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินไทยแอร์เอเชีย และก็ได้คบหากับนาวาอากาศเอกไพรัตน์อินทรศักดิ์ซึ่งก็เป็นกัปตันของสายการบินเดียวกัน ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกัปตันพิตินันอินทรศักดิ์และก็ได้แต่งงานกันในวันที่ 30 ธันวาคมปี 2549 ทั้งคู่ก็อยู่กินกันมาจนถึงปัจจุบันทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าคุณนิ้งมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพสำหรับชีวิตปัจจุบันของคุณนิ้งขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2562 ซึ่งก็เป็นวันแรกที่คุณนิ้งนั้นได้ไปตรวจร่างกายและก็พบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมียแต่คุณนิ้งก็ให้สามีบอกทุกคนว่าเป็นโรคอื่นซึ่งเรื่องนี้เธอเองก็ได้มาเปิดเผยเมื่อปี 2567 นี้เองเมื่อเธออาการดีขึ้นแล้วซึ่งในตามข่าวที่ออกมาตอนแรกๆบอกว่าคุณนิ้งเธอป่วยด้วยโรคไขกระดูกบกพร่องในตอนที่เธอป่วยตามข่าวที่ออกมาบอกว่าเธอป่วยหนักจริงๆต้องนอนโรงพยาบาลนานนับปีหนักถึงขั้นบางครั้งไม่ได้สติแล้วก็ให้คีโมหลายต่อหลายครั้งนะครับจนผมของเธอในตอนนั้นร่วงทั้งหมดน้ำหนักก็ลดหายลงไปหลายกิโลแต่เธอก็ต่อสู้กับโรคร้ายจนผ่านพ้นมันมาได้ถึงแม้ว่าทุกวันนี้อาการของคุณนิ้งจะดีขึ้นมากก็ตามแต่เธอก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ไปพบแพทย์ทุกครั้งแล้วก็ทานยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่องนะครับทางช่องก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้คุณนิ้งรักษาตัวเองให้หายเป็นปกติแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับคุณนิ้ง